คุณผู้ชมครับเสาร์นี้จะถึงฉากสำคัญแล้วนะครับหลังจากที่เราได้เห็นการ รำของเหล่า7กินรีนะครับที่บริเวณสระอโนดาตนะครับเป็นการรำบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่พวกนางจะถอดปีกหางแล้วก็ลงไปเล่นเราเห็นภาพเนี่ยจะเป็นช่วงเปิดนะครับช่วงทดสอบระบบเสียงแล้วก็เป็นภาพประกอบในช่วงต้นของละครนะครับซึ่งก็สวยงามอ่อนช้อยมากแต่ว่าภาพนั้นเป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะดูเต็มๆนะครับเดี๋ยวรอดูได้นะครับในละครพระสุธนมโนราตอนที่7นะครับอันนี้ทางค่ายเขาก็มีการ โปรโมทออกมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นภาพแล้วก็เราจะได้เห็นนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่จะเห็นกินรี ใส่ปีกแล้วก็บินลงมานะครับจากนครไกรลาศนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชวนติดตามไปด้วยกันและเดี๋ยวจะมีคลิปสั้นๆนะครับพี่วารินพี่เลี้ยงของกินรีทั้งหมดเนี่ยนะครับเขามีการเรียกพระธิดาเปลี่ยนไปด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามรับชมดิน Pacharapapon ทาง YouTube Pacharapapon แล้วก็ Facebook Fanpage ละครพื้นบ้าน .com มาที่คลิปเสียงก่อนนะครับคลิปเสียงนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่พี่วารินเนี่ยเขาจะเรียกพระธิดาเปลี่ยนไปจะเป็นยังไงลองฟังเลยฟังพร้อมๆกัน
พระธิดา พระธิดาเพหา พระธิดา พระธิดาเพหา พระธิดา
ตกใจ ก็อันนี้อาจจะเป็นการถ่ายคลิปแบบเล่นๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือเปล่าแต่เดาว่าคงไม่ได้เห็นในละครอันนี้เป็นการลงไว้ใน Instagram ของคุณหลอดนะครับก็นำมาฝากกันฟังอีกสักรอบไหมฟังอีกสักรอบหนึ่ง
พระธิดา พระธิดาเพหา พระธิดา พระธิดาเพหา พระธิดา
<laughs> พี่วารินสายโหดนะครับเดี๋ยวรอดูเพราะว่าพี่วารินเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะช่วย7กินรีด้วยจะเกิดอะไรขึ้นจะมีคนเนี่ยบุกเข้ามาที่สระอโนดาต จะเป็นพระโอรสสุทนหรือว่าจะเป็นพรานบุญก่อนอันนี้เดี๋ยวรอดูแต่ว่าถ้า ใครที่เห็นตัวอย่างนะอาจจะรู้แล้วเนาะก็มาพิมพ์คุยกันได้ครับพี่วารินนี่แหละจะเป็นคนที่แบบ <laughs> ไปจัดการเดี๋ยวรอติดตามนะครับอันนี้เป็นคลิปที่นำมาฝากกันนะครับทีนี้มาเรื่องของการบินลงมาจากนครไกรลาศครับคุณผู้ชมก็เป็นภาพที่เราเพิ่งเคยเห็นนะ บินลงมาจากนครไกรลาศ เพื่อที่จะมาเล่นน้ำที่สระอโนดาตโดยก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยพวกนางจะมีการ รำด้วยคุณผู้ชมจะมีการรำก่อนซึ่งการรำที่มีความสวยงามอ่อนช้อยเนี่ย ถ้าพูดถึงในความเป็นละครเท่าที่ดูเนี่ยก็จะดูมีความคล่องมากเพราะว่าพวกนางก็มีการฝึกมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าถ้าพูดถึงความเป็นนักแสดงทั้ง7คน7กินรีเนี่ยเขามีการฝึกซ้อมมา ยาวนานครับแล้วก็ใช้เวลาในการฝึกซ้อมในการอดทนจนท้ายที่สุดก็ออกมาตามที่เราเห็นนะครับใช้เวลากว่าจะได้แบบนี้ซึ่งคนที่สอนเนี่ยก็คืออาจารย์สุพัฒน์นาคเสนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับเป็นการฝึกสอนซ้อมให้กับพวกนางทั้งหมดจนเราในฐานะผู้ชมก็ได้เห็นความสวยงามของการรำโนราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากดูแบบเต็มๆนะครับคุณผู้ชมก็ตื่นมารอดูพร้อมกันที่หน้าจอช่อง 7 HD 8 โมงถึง 9 โมงตอนที่ 7 นะครับย้ำว่าเป็นตอนที่ 7 จะได้เห็นแบบเต็มๆอันนี้ทางค่ายเขาก็มีการโปรโมทออกมาแล้วก็ติดตามละครไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ดินก็ขอให้ทุกคนนั้นรอดปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เรากำลังเผชิญวิกฤตโควิด -19 อยู่ด้วยกันนี้ส่งกำลังใจให้นะครับอย่าลืมนะครับ ล้างมือบ่อยๆล้างมือนานๆแล้วก็ save ตัวเองใส่หน้ากากอนามัยถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องออกไปนอกบ้านนะครับ save ตัวเองแล้วก็ save ผู้อื่นนะครับส่วนรวม วันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าคุณผู้ชมครับฝากด้วยนะครับฝากช่องแมว Cat Zone Thailand เป็นช่องใหม่นะครับถ้าเกิดอยากจะเห็นชีวิตของดินแล้วก็แมวที่ชื่ออุบลก็น่าจะโฟกัสไปที่แมวอุบลมากกว่าแล้วก็หลากหลายประเด็นคำถามที่เกี่ยวกับแมวอันนั้นก็ชวนไปติดตามเดี๋ยวดินจะ พยายามแปะลิงก์ไว้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยเนี่ยคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถไปคุยกันได้ถ้าเกิดว่าอยากเป็นเพื่อนกับอุบลหรือว่าเป็นคนที่ชื่นชอบการเลี้ยงแมวนะครับวันนี้ไปแล้วจริงๆสวัสดีครับ